สารานุกรมความรู้ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะคะสำหรับเล่มนี้ถ้าใครที่เป็นแฟนไดโนเสาร์เนี่ยก็จะต้องชื่นชอบมากแน่นอน เนื่องจากว่ารวบรวมไดโนเสาร์หลากหลายชนิดพันธุ์นะคะ เยอะมากแล้วก็ไล่เรียงเป็นยุคตั้งแต่ยุคแรกๆที่กำเนิดไดโนเสาร์ขึ้นมาไล่เรียงไปจนถึงยุคสุดท้ายนะก่อนที่จะสูญพันธุ์นะคะ แล้วก็ในเล่มนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ด้วยนะคะ เด็กๆที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะบรรพชีวินที่เป็นคนขุดค้นฟอสซิลไดโนเสาร์เนี่ยเขาทำงานกันอย่างไร แล้วเขาต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้าง หรือว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างในการขุดค้นนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็จะบอกไว้ นอกจากเรื่องของไดโนเสาร์แล้วเนี่ย เรายังจะได้เรียนรู้เรื่องของไทม์ไลน์เกี่ยวกับกำเนิดของโลกแล้วก็ยุคต่างๆนะคะ ตั้งแต่กำเนิดโลกขึ้นมาเลยจนถึงยุคก่อนที่จะมีสิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์อย่างเรานะคะ อันนี้ก็เป็นหนังสือที่รวบรวมความรู้หลากหลายเลยตั้งแต่วิทยาศาสตร์นะคะ จนถึงประวัติศาสตร์ด้วยนะคะสำหรับในชุดสารานุกรมความรู้3เล่มเนี่ย ถ้า ใครสนใจก็สามารถลองเปิดดูได้ อันนี้สำหรับคนที่อย่างบางทีเนี่ยเราดูสารานุกรม อาจจะเป็นความรู้ ที่อยู่ในสารคดีนะคะ อันนี้เหมือนกับจำลองสารคดีที่เราดูทางทีวีมาอยู่ในหนังสือที่เราจะได้ดูภาพจับต้องได้นะคะแล้วก็ดื่มด่ำไปกับภาพสวยๆ แล้วก็มีรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะ มีทั้งภาพจริง แล้วก็ภาพที่เราเรียกว่าภาพ3มิติที่เขาใช้สร้างสรรค์เป็นโมเดลขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นทำให้ภาพเนี่ยดูสมจริงมากขึ้นนะคะ